ข่ากินมื้อนี้ครับปลาแดกต่อน นี่แหละครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขูสุคนนะครับพอกับสองครัวจารย์ต้องอีกแล้วเด้อครับพี่น้อง พอดีช่วงนี้มีอาการขี่บ่ค่อยออกนะครับก็เลย เฮ็ดจังได๋จังสิขี่ออกเนาะพี่น้อง วันนี้ก็เลยเดี๋ยวลองคิดเมนูเป็นยาระบายก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวย่างไปเมืองสวนก่อน ว่ามันมีอีหยังแหน่เด้อพี่น้องครับไปไปเมืองกันเฮา นี่เด้อพี่น้องบรรยากาศนี่ครับต้นทองอุไรปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็ครึมๆประมาณ หกโมงแลงนะครับอากาศเย็นๆจักหน่อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเมืองก่อนว่า อยู่ในสวนเฮามีผักอีหยังแหน่ เพราะเอาสิเป็นยาระบายได้นะครับ นี่ครับปลูกไว้เองหมดเลยนี่ครับ กูด คะน้า นี่โหระพาด้วยครับพี่น้องโหระพา นี่ก็เป็นข่าแล้วตอนนี้นะพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาตำเมี่ยงข่ากันดีกว่าครับ ตำข่ากินนะขี้แตกจวดๆจากบาทดูนี่นี่ครับเราตัดเลยนี่ครับข่า เอาต้นมันด้วยครับพี่น้องตัดเอาต้นมันนี่ครับ ตัดเลยฮะ อืม นี่ครับเดี๋ยวมาแล้วต้นหนึ่งครับพี่น้องครับข่า เดี๋ยวเขาสิตำล่ำข่ากินมันนี้ครับ โอเคครับ นี่ครับพี่น้องเอาจากสามล่ำของพ่อครับนี่ล่ำข่าเขา ยาระบายครับพี่น้องยาระบาย ตามด้วยฮะ นี่ครับอันหนึ่งเรากินก็ใบบักย่อมครับพี่น้องนี่เข้ากันเอาใบบักย่อมไปพร้อมเลยครับ ใบบักย่อม นี่ได้แล้วครับ ตำเมี่ยงข่าตรงนี้เราใบบักย่อมเลยพี่น้อง ย่อมไปกินน้ำครับนี่บักย่อมกำลังตกเลยครับพี่น้องครับนี่ ย่อมไปน้ำ ปุ่มหนึ่ง เรียกจะปุ่มสองปุ่มนี่ครับ พ่อที่โอเคครับ นี่ครับซ้ำนี่พ่อแล้วครับผมย่อมเฮา นี่ครับพี่น้องแนวกินแก้มย่างต่อไปก็คือ บักเขือครับพี่น้องเก็บบักเขือปลูกเองครับนี่ครับ เขือ นี่นะครับเขือ ปลูกไว้ข้างบ้าน นี่ครับ จำเลยครับก็ต้องซื้อเลยพี่น้องไม่ค่อยชัดอ่ะนี่ครับ บักเขือครับ โอเคครับพี่น้องวัตถุดิบเฮาครบแล้วครับอันนี้กับวัตถุดิบหลักเฮาก็มีนี่ครับ ข่านะครับ ต้นข่าสามต้น ตามด้วย น้ำปลา ผงนัวครก อันนี้ปลาแดกครับเป็นตอนเลยครับปลาแดกตอนนะครับ นี่ครับปลาแดกที่เด็ดที่นี่ครับปลาแดกตอนเลย ก็มี ใบบักย่อม บักเขือครับ มะขามเปียก นี่ครับ พริกกระเทียมครับผมโอเคครบเรียบร้อยครับวันนี้เขามาเฮ็ดเลยพี่น้องครับ ว่าพี่น้องลืมไหมครับวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งครับกล้วยดิบครับเอาไปกินแก้มนะครับ นี่กล้วยดิบนะครับพี่น้อง วิธีการตอนแรกนะพี่น้องครับเพราะว่าปอกข่าก่อนนี่ครับต้นข่า นี่ครับ เอา ลิใบออกก่อนครับลิใบทิ้ง ครับพี่น้องตัด เออ แล้วเขาก็ ปอกแล้วพี่น้องปอกเอาไปเอาไอ้ หม่องมันแก่ๆออกเล็กน้อยเลยครับ แกะออก แกะคางครับแกะออกนี่ครับ นี่ครับพี่น้องแกะจังซี่เลย ตรงนี้ เรียบร้อยไปหนึ่งหนึ่งเส้นประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับเอาตอนอ่อนๆแบบนี้ครับนี่ครับ อ่าประมาณนี้ครับ นี่นะครับหลังจากที่เขาปอกเรียบร้อยแล้วเขา หั่นเป็นตอนหน่อยๆนะครับพี่น้องใครตัดอะไรกันเลยครับตัดหน่อย ครับ หั่นเป็นตอนเลย นี่ครับพี่น้องเขาหั่นเรียบร้อยแล้วครับข่า ขั้นตอนต่อไปเลยครับปันนี้ นี่เลยขั้นตอนต่อไป เขาใส่พริกกระเทียมหมกย่อมลงไปเลยครับ ไป ปึ๊บ วันนี้ก็ตำเลยพี่น้อง โอเคแหลกแล้วครับ ข้อไอ้เคล็ดลับด้วยพี่น้องเขาจะใส่พริกหลายเด้อเพราะข่ามันเผ็ดอยู่แล้วเด้อครับเอาหลังจากพริกแหลกแล้วเขาก็ใส่ ข่าเทียมหั่นไว้ลงไปเลยครับ นี่ครับใส่ลงไปเลย วันนี้ก็ตำครับวันนี้ ตำต่อตำให้มันแหลกเลยครับ ตำเลยครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากแหลกแล้วเขา โอ้ห่อนกันเลยครับยุ่งกระไร น้ำมะขามเปียกครับใส่มะขามเปียกลงไปเลยครับ นี่ตัดกันยังไง เปียกลงไป ตามโดยที่เด็ดเท่านี้ครับพี่น้องครับที่เด็ดเลย ปลาแดกครับ ใส่มาเป็นตอนเลยน้องเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแดกตอน นะครับ นี่ครับ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้เพิ่นว่า ตามด้วยผงชูรสเลยครับ ชูรสเล็กน้อย แล้วก็น้ำปลาครับ สุดท้ายตามด้วยน้ำตาลครับใส่น้ำตาลจักหน่อยเพราะมันตัดหวานนิดหน่อยนี่ ประมาณนี้พี่น้อง หวานนี่ตำให้เข้ากันเลยครับ ตำให้เข้ากัน ครับตำให้เข้ากันเลยครับพี่น้อง โอ้หอมปลาแดกเลย หลังจากใส่บะเขือแล้วเราคนให้เข้ากันนะพี่น้องคนเลยครับ นี่ครับบะเขือครับใส่บะเขือเปราะครับ ตำให้เข้ากันนี่ครับพี่น้อง นี่ครับพ่อตำเรียบร้อยเข้ากันแล้วเราเทใส่จานเลย นี่แหละครับ นี่ต้นปลาแดกครับ นี่แหละครับตำเมี่ยงข่าครับ ข่า โอ้มาทาน เรียบร้อยแล้วครับเมี่ยงข่า ใส่ปลาแดกต้นเลยครับพี่น้องนี่ครับ ใส่ปลาแดกเป็นต้นๆเลยครับ โอ้ยาระบายชั้นดีเลยพี่น้องครับ กินกับพวกย่อมมากล้วยดิบนี่สุดยอดครับเข้ากันครับเลยครับพี่น้องครับวันนี้ละ ของแท้เลยครับ นี่เด้อครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตำเมี่ยงเข้าครับ นี่ครับ ตำเมี่ยงข่าด้วยครับปลาแดกตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ครับพี่น้อง โอ้มาซิมเบิ่งครับ นี่พี่น้องครับปลาแดก ปลาแดกตอนๆเลยครับ ปลาแดกตอนๆเลย อือหือ เมี่ยงข่าครับ อืมจากเลยครับเมี่ยงข่า อือหือ อย่าระบายอย่างนี้ครับ อืมครับ ปลาแดกครับ สีก็แบบเนาะ อืมจำในบะเขือ ส่งวะเลย พี่น้อง ใช่ครับ นี่ครับ เมียง ปลาแดกครับพี่น้องปลาแดกเป็นตอนเลย อืม ตามด้วยมะเขือ ครับคุยข้าวมันกระโปรงไม่ใช่หรอ อืม อืมครับ อืมลองกินนะพี่น้องครับไม่ดีครับ เป็นยาระบายอย่างดีเลยครับ จ้า ครับไปบักย่อมครับพี่น้อง กินไปบักย่อม อืมครับ ทำดีไปบักย่อม อืมครับหนักเลย อืม โอเคครับพี่น้องขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ได้พี่น้องเด้อกำลังจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้สองครัวจารย์ต้องกันด้วยครับสวัสดีครับ ต่อ